ผมอยากจะทำวิดีโอนี้เป็นตอนพิเศษนะครับ คือ เป้าหมายในวิดีโอนี้ก็คือเราจะไปหาบอสลับนะครับ เป็นเทรนเนอร์ลับนะ ซึ่งเป็นแชมเปี้ยนนะครับ เป็นแชมเปี้ยนคนก่อนหน้าจะเป็นแชมเปี้ยนคนปัจจุบันนะครับ ชื่อของเขาก็คือ steven นะครับ เขาเป็นแชมเปี้ยนในภาครูบี้กับแซฟไฟนะครับ แต่พอมาเป็น emerald แล้วแชมเปี้ยนคนนี้ก็ ถูกเปลี่ยนนะครับ ให้มาเป็นวอลเลสนะครับ ก่อนอื่นเรามาของบ้านของ steven กันก่อนนะครับ เวลาหลังจากจบเกมเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะทิ้งจดหมายไว้มั้งครับ แล้วก็ทิ้งโปเกบอลไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราอ่านจดหมายนี้ก่อนปะ มันน่าจะเป็นจดหมายที่เขาทิ้งไว้ปะตรงนี้ นี่คือ letter นี่คือ letter นะครับ นี่คือจดหมาย ถึงแทนจานะครับ แทนจาคือชื่อตัวละครผมนะครับ Device to Little Soul Searching and Training Road I don't plan to return home for some time. I don't plan to return home for some time. ฉันไม่มีแผนจะกลับบ้าน for some time นี่ for some time ในช่วงนี้ปะ เขาไม่มีแผนจะกลับบ้านในช่วงนี้นะครับ I have a favor to ask you ไม่รู้แต่ว่าเขาประมาณว่าน่าจะมีคำถามอะไร จะเขาน่าจะมีคำถามอะไรประมาณว่าจะถามเรานะครับ เขามีคำถามจะถามเรานะ ฉันอยากให้เธอ to take the Pokeball on the desk ฉันอยากให้เธอรับ โปเกบอลที่อยู่บนโต๊ะนี้นะครับเขาบอก ข้างในก็คือ beldum pokemon ตัวโปรดของฉัน นะครับ ฉันรอเธออยู่นะ May our path cross someday เส้นทางของเราคงบรรจบกันสักวัน นะ น่าจะแปลประมาณนี้ครับ May our paths cross someday Path cross นี่ก็คือเส้นทาง path นี่แปลว่าเส้นทางนะ cross นี่ก็คือแบบบรรจบกันอะไรเงี้ยประมาณนั้นมั้งครับ ผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับเพราะก็ต้องขออภัยด้วย Steven Stone จาก Steven Stone ครับ ชื่อ Steven Stone beldum นะครับ beldum ก็คือเมทากรอสนะครับ เป็นร่างแรกของเมทากรอสนะเป็นเมทากรอสมี3ร่างนะครับ อันนี้ก็คือแจกฟรีเลยนะครับมันหาในเกมไม่ได้นะครับมันเป็น pokemon ที่ได้รับจากการแจกตอนจบเกมแล้วเท่านั้นนะครับ เมทากรอส แทนจา check the Pokeball นะครับเช็คโปเกบอล It contain the Pokemon Beldum Take the Pokeball ใช่รับมา เรารับ beldum มาแล้วนะครับ Do you want to give nickname to beldum? No ไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ ไม่ได้ตั้งชื่อให้ beldum นะโอเค มันถูกเก็บไปใน PC นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะว่ามันเป็นตัวยังไง เมทากรอสร่างแรกนะครับ นี่นะครับเมทากรอสร่างแรก มันไม่มีเพศนะมันเป็นเหล็กอะไรเงี้ยนะ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปสอนหาเมทากรอสด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปหา steven กันเลยดีกว่านะครับ แต่ดูจากในเลเวลทีมตอนนี้ผมไม่ได้เตรียมไปสู้กับ steven เลยนะครับมีแค่ตัวเดียวที่ผมคิดว่าอาจจะเอาเขาลงนะก็คือ rayquaza นะครับ แล้วก็ยาอีกเยอะนะครับยาอีกเยอะยา buff ในนู่นนี่นู่นนั่นนี่นะครับ ผมจะสามารถใช้ rayquaza ชนะเขาได้หรือเปล่าแต่ว่าเขาเป็นเทรนเนอร์ที่มี combo การต่อสู้ที่โหดมากเลยนะครับผมบอกไว้เลย แล้วก็เลเวลเยอะด้วย เดี๋ยวเราบินไปกันนะครับ เขาจะอยู่ที่ภูเขานะครับ มันเป็นปริศนาที่เราต้องตามหาเขานะแต่ว่าปริศนานี้ถูกคลายแล้วครับมีคนเคยเล่นแล้วก็ตามหาแล้วแล้วผมก็จำได้ว่าเขาอยู่ที่ไหนนะ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าไอ้ในถ้ำนี้เนี่ยมันต้องไปหาเขายังไงนะ ผมก็คงต้องคลำทางอยู่เหมือนกันครับ โอเคนะ เดี๋ยว repel กันสักหน่อยแล้วกันนะครับแถวนี้มี pokemon นะครับ repel ผมย้ายไปอยู่ข้างบนหมดแล้วนี่หว่าทำไมไม่ชินสักที ย้ายของสำคัญมาอยู่ข้างบนหมดแล้วนะไม่ชินสักทีนะครับ The water is deep blue เดี๋ยวเราจะ surf แบบ แล้วก็ขึ้นน้ำตกมาตรงนี้เนาะ โอเค เข้าไปนะครับ มีแค่ทางนี้ทางเดียวนะครับลงไป ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ใช่ทางนี้นะครับ ขึ้นมาบันไดตรงนี้ ก็จะเจอคุณยายนะครับตรงนี้เป็นเทรนเนอร์นะครับแต่ผมเคยมาแล้ว เคยมาช่วงสู้ยิมสุดท้ายเสร็จนะครับผมเคยมา เดี๋ยวเราผมว่าคิดว่าน่าจะลงมาแถวๆทางนี้นะ ลงมานะครับ แล้วก็ลงมาบันไดตรงนี้นะ ช้าๆนะครับไปกัน ก็คลำทางไปนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนเหมือนกันเข้ามาตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่นะ อยู่ไหนนะ ผมจะหาเขาได้จากไหน ตรงนี้มีประตูออกนะครับเข้ามา เขาอยู่ตรงไหนนะ ไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ repel เราหมดนะเติมนิดนึง ไม่ได้อยู่แถวนี้นะครับโอเคไป งั้นก็มีที่หนึ่งก็คือ เดี๋ยวเข้าไปตรงนี้ก่อน หาให้ทั่วนะครับ ตรงนี้มีประตูให้เข้าโอเค อ๋อตรงนี้เหรอ อ๋อโอเคนะครับ คือหลังจากเข้ามา คือหลังจากเข้าตรงนี้เสร็จนะครับมาตรงนี้ เข้ามาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ repel หมดเติมครับ ไม่อยากเจอ pokemon ข้างทางเยอะนะครับเข้ามาตรงนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นนี่แหละนะครับ โอเคเราเจอแล้วเดี๋ยว save แป๊บนึง ผมคิดว่าเข้าไปน่าจะได้เจอฉาก cutscene อะไรเลยอะไรอย่างงี้เดี๋ยว save ไว้ก่อนนะครับ save ในเกมด้วย อันนี้นะครับ steven เจอแล้ว โอเคยังไม่เป็น cutscene เตรียมมอนให้พร้อมก่อนเลย pokemon ของเขาก็จะใช้พวกเป็นดินหินเหล็กนะครับ ผมคิดว่าตัวที่น่าจะแก้ได้ดีที่สุดน่าจะเป็นตัวนี้ รองลงมาก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ รองลงมาจะเป็น2ตัวนี้นะที่สามารถแก้ได้ ตัวนี้ก็แก้ได้ แล้วก็ตัวแบกของเรานะเรควอซ่าแต่ว่าผมเอาสแวมเพิร์ดขึ้นหน้าไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะเลเวล pokemon เราน้อยมากเลยโอเคไปกันเลยครับ โอ้ว้าวแทนจา เขาบอกว่าตกใจเลยเนี่ยที่รู้ว่าฉันอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับ Maybe think me as just rock maniac บางทีเธออาจจะคิดว่าฉันแค่เป็นนักสะสมหิน แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดหรอก เขาบอกประมาณนี้นะครับ We battle along the side edge water Sootopolis and Space Center Should have very good idea about how good I am. โอเคแทนจา if you're going to mount serious challenge expect the worst. เขาไม่ใช่แค่นักสะสม <laughs> หินเฉยๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าแปลว่า Rock Maniac อะไรเหมือนกันแต่ว่าที่รู้ๆก็แค่เขาเป็นนักสะสมหิน ชิบหายไอตัวนี้มัน โอ้ย มันไม่ได้แพ้ มันไม่ได้แพ้น้ำไม่ได้แพ้อะไรเลย แพ้นี่เลยเนี่ย เดี๋ยวเราเปลี่ยน pokemon นิดนึงนะ มันแพ้สายฟ้านะครับ เอาสายฟ้ามา เราโดนนะครับ เลเวล70กว่านะครับ โอ้โห โคตรเยอะ เดี๋ยวเราต้องดูดีๆนะว่าตัวต่อไปเป็นตัวอะไร อากร อากรตัวอะไรวะ เดี๋ยวเราส่งตัว fighting มาก่อนแล้วกันนะครับ ฮาริยามะอากร โอเค Visual Throw โอ้โห มันโจมตีก่อนด้วย มันโจมตีก่อนเนี่ยโอเค อากรเวล76พระเจ้าช่วย เอ้า โจมตีได้เฉย เอ้า ชนะแล้ว เอ้า ทำไมมันควรจะโจมตีก่อนเราเนี่ย เมื่อกี้มัน speed ไวกว่าเราไม่ใช่เหรอ เอ้า ชนะเฉย เวลเกือบ80แล้วครับทุกคน เอาเร็ว pokemon เลเวลเกือบ60มาปะทะเลเวลเกือบ เอามาโด ตัวอะไรวะ อามาโด อามาโด ตัวอะไรวะ อ่ะผมส่งสแวมเพิร์ดออกไปก่อนแล้วกัน ดีไหม มันใช่ไอตัว ไม่แน่ใจแล้ววะ งั้นส่งกาเดเวอร์ไปก่อนแล้วกันนะ ตัวอะไรวะ อ๋อ ไอตัวเขี้ยวนะครับ มันเป็นเหล็กปะเป็นเหล็กอะเป็นธาตุอะไรวะ ตัวนี้ ลองใส่คลิกไปดูครับ โจมตีไม่ค่อยเข้านะ Petal Dance ครับ ตีไม่เข้าเหรอ โอเคมา ตัวนี้มา Earthquake ครับ นี่ Earthquake ไม่เข้าด้วยเอา Surf นะ ลองดู เอา Surf เข้าเฉย ฮิวก่อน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  Surf Surf เอาตายเหลือ rayquaza แล้วตอนนี้ Outrage เฮ้ย จะตาย เฮ้ย ฮัลโหล เครดอ เดี๋ยวเรา Revival Herb ไปก่อนนะครับ ชุบ rayquaza ก่อน เอ้ย ไม่ใช่ดิ Hyper Potion เราไม่มียาใหญ่เหรอ pokemon เรา rayquaza เราเลือดเยอะ เราน่าจะใช้เป็น Full Restore นะครับ โอเค Full Re ไป เครดอ มันจะไม่บึ้มเราตายใช่ไหม ถ้ามันบึ้มนี่เราร่วงเลยนะ เรางงๆนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยน pokemon กันทีนึง เอ้ย เรา rest ได้ปะเอ้ย ไม่ได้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  เปลี่ยน pokemon ของเขาได้ Thunder Wave ได้ปะ ไม่จะตายแล้ว Hyper Potion Outrage แล้วก็ Full Restore Outrage ตัวพืชนะครับ เรางงนะ โดนดูดเลือดด้วยนะตอนนี้ Fly แล้วกันนะครับ เฮ้ย จะตายเอา เฮ้ย มันดูดเลือดอะไร น่ารำคาญจังอะ Full Restore ครับ Fly Fly ก็ไม่ได้แก้ทางนี่หว่าแถมงงๆเลยตอนนี้ ล้างไปก่อนครับ เอาเลสแล้วกันครับ ฟูฮิวได้ปะ เอาเลสครับ โอเค โอเค มาเป็นเมตากอนละ ไอตัวนี้อะไรยากนะครับ Critical Hit แต่ว่า not really effect นะครับ โอเค โอ้ย ตายเอา Full Restore ครับ Extreme Speed เราไม่มีท่าแก้ทางเหล็กเลย โอ้ตาย โอเค ผมก็ซึมอยู่นานเลยนะครับ แพ้ไปเมื่อกี้ แต่ว่าการพ่ายแพ้ของเราก็ทำให้เราได้แผนมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ reset นะครับ ย้อน save ใหม่ เขาเริ่มต้นด้วย pokemon นกนะครับ นกเหล็ก แล้วก็ โอเคเราก็เตรียมตัวครับ ไปกันเลย ตัวสุดท้ายที่เราจะจัดการก็คือเมทากรอสผมยังไม่รู้วิธีจัดการเมทากรอสเลยว่าจะจัดการยังไง โอเค สู้กันเลยครับ หวังว่าเรานี้จะชนะนะ โอเคครับ อากอน คือมันสู้ยากจริงๆนะครับท่านผู้ชมคือ pokemon เลเวล70ปะทะ pokemon เลเวล50อะ คือมันยากเกินนะสำหรับผม อ๋อแย่แล้ว โอเค เอามาดู สู้ไปก่อนนะครับ ตีไม่เข้าเหรอ เอามาโดนี่แพ้ตัวอะไรนะเดี๋ยวผมขอ Revival Herb ให้สแวมเพิร์ดแล้วกัน เซิร์ฟ โอเค ชนะครับ ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นตัวธาตุพืชนะครับ เป็นพืชหิน มันไม่แพ้ มันไม่แพ้ไอ้นี่นะ คือมันไม่แพ้ธาตุบินนะครับทุกคนผมคิดว่าผมน่าจะต้องใช้ ฮาริยามะนะครับ Revival Herb โอเคชนะ โอเค เมทากรอส มันเป็นพลังจิต พลังจิตแล้วก็ พลังจิตแล้วก็เหล็ก ฮาริยามะผมชนะไม่ได้แน่แต่ว่าส่งไปก่อนผมจะชุบสแวมเพิร์ดก่อน โอเค เอ้ยผม ทำพลาดว่ะ ส่งตัวไหนไปตายก่อนดี <laughs> ส่งการเดเบอร์ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราชุบสแวมเพิร์ดก่อนนะ ทำให้มันติด CC ก็ไม่ได้เลยเดี๋ยวผมรู้สึกว่าจำได้นะว่ามันติด CC ไม่ได้ Earthquake ได้ปะ Earthquake ไม่มีผลกับมันเหรออะไรวะ Hyper Potion ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เป็นอย่างนี้ไม่ดีแน่เลย อันเรียกท่ามันแล้วกันนะครับมันขี้ด้วยอ่ะ Substitute ไม่ดีเลยฮะ Level Herb อีกที ทำไงดีล่ะแบบนี้ น่าจะใจไปหมดเมตากอสเอาลงยากอะ Thunder Wave ใส่มันได้ไหม ไม่ได้ ชุบ Revival Herb มันแก้ทุกตัวเราเลย Earthquake Hyper Potion ได้ Revival Herb ไหม โอเค แล้วเราก็ทำ Thunder Wave ใส่มันอีกทีหนึ่ง Outrage เอ้างงซะละ ยากจังฮะ ชุบแล้วกัน Revival Herb ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราหาตัวใช้ก่อน ยืนแท้งไปก่อนนะ rayquaza ฟูริสโตครับ ใช้นอนได้ดีกว่าเลสนอนไปก่อน Revival Herb ฮาริยาม่าดีกว่าปะ ฮาริยาม่า Thunder Wave Substitute Thunderbolt Thunderbolt Substitute อีกครั้งหนึ่ง Substitute เรียกท่ามันครับ เฮ้ยชนะแล้ว อย่างนี้สิวะ เคลดอ โอเค พลังจิตกับ ดินนะครับ เปลี่ยน pokemon ไหม เปลี่ยน pokemon ไหม เปลี่ยนแล้วกันครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนแล้วกัน ยังพอทำอะไรได้อยู่ Revival Herb ครับ ชุบ rayquaza มา โอเค ผมจะทำ Thunder Wave ใส่ก่อนนะครับอ้าว Thunder Wave ไม่ได้ โอเคเอาน้ำมา น้ำราดมาเลย น้ำราดมา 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 ไอ้บ้าเอ้ย Extreme Speed ชนะแล้วเว้ย You had no idea you become strong. I had no idea you become so strong. ฉันคิดไม่ออกเลยว่า เธอทำไมเธอถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ โอ้โห Come to think of it, ever since our path first crossed in Granite Cave in Deptford, I had this feeling. I thought that you would eventually become the champion. My prediction should usually come true. And where will you go from here? I could tell you to that. เธอจะไปไหนต่ออะไรเงี้ยนะแล้วเขาก็บอกว่า งั้นเดี๋ยวฉันบอกแล้วกันว่าเธอ ไปไหนต่อได้อะไรเงี้ยเหรอ Even I could ฉันก็บอกเธอไม่ได้เหมือนกันว่า ฉันก็บอกเธอไม่ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ I could แต่ว่าเป็นตัว T ข้างหลัง อ๋อแต่ผมแปลไม่ออกแต่ก็ตามดีเถอะแต่ผมชนะ steven ได้แล้ว บอสลับนะครับโอ้โห แพ้ไปครั้งหนึ่งนะแล้วแบบ pokemon เกือบเลเวล70อ่ะเอ้ยไม่ใช่เกือบเลเวล80อ่ะ โอเคเดี๋ยว ออกจากถ้ำนี้กันนะครับ โอเค ก็ชนะแล้วนะครับ คงไม่มีอะไรหรอกวันนี้ก็อันนี้ก็เป็นตอนพิเศษให้แล้วกันนะครับ คือมาชนะบอสลับนะครับ ขอบคุณที่ดูจบครับ
มาน้ำลายน้ำลายน้ำลายปลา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  ฉันเลยมาจะไม่ขอจำไล ใจเบามันแค่ใจจำลองจำเลยจำเป็นต้องยอมจำใจแค่นั้นเองสุดท้ายต้องมาโดนเจอเจ เนี่ยมันน้ำตาหรือน้ำทะเล เจ็บก็ต้องทนจน